จุดนี้บอกเลยครับ เด็ดสุดครับผม ดอกใหญ่มากๆครับ ดูครับดูครับ สองดอกแล้วนะครับ ใหญ่ๆ มานี่อีกครับ นี่อีกสองดอกใหญ่ๆครับ ดอกที่สามใหญ่ๆเลยครับ ดอกที่สี่ใหญ่ๆเลยครับ ดอกที่ห้าใหญ่ๆเลยครับ เท่าที่เห็นหกดอกใหญ่ๆครับ มีดอกเล็กอีกดอกหนึ่งครับ อลังการงานสร้างครับผม ชมกันไปครับ ดูครับผม ดูครับ สวยๆเลยครับ สวยๆเลย สุดยอดครับผม โอ้ ตีนเห็ดลึกไหมครับ
ไปเนี่ยแผลมันกว้าง
ดอกนี้อลังการงานสร้างครับ โอ้โห <laughs> ว้ายสุดจริงๆครับผม สุดจัด ไปเอาดอกอื่นต่อครับ ดอกนี้ก็สวยครับ จุดนี้สวยๆทุกดอกครับผม นี้บานแล้วครับ แต่โคนใหญ่มากครับ ดูก้านเห็ดครับ ใหญ่จริงครับ เดี๋ยวจิ้มดีๆก่อนครับ เดี๋ยวไม่ได้ตีนเห็ด ออกมาแล้ว ว้าว <laughs> มีความสุขมากครับผมบอกเลยครับ หาเห็ดวันนี้ ได้ดอกสวยๆเลย ยอมใจกับเพื่อนครับ ตาดีมากครับ เรามาไม่เห็นครับ เนี่ย ไม่น่าเชื่อครับว่าเห็นได้ไง โอ้ สายตาเหี่ยวจริงๆครับผม โอ้ ว้าว อะไรกันครับนี่ ลามขึ้นมาครับ สวยๆเลยครับ อันนี้น่าจะเอาง่ายนะ ดอกเนี้ย โอ้โห เต็มไม้เต็มมือเลยครับ โอ้ สุดๆครับ โอเค สองดอกติดติดกันครับ ดูนี่ครับ นี่หนึ่งดอก ข้างบนอีกดอกหนึ่งนะครับ นี่ครับ มา ลุยเลยครับผม โอ้โห ดูตีนเห็ดจะใหญ่ไหม โอ้โห เอาออกยากอยู่ ดูครับ ค่อยๆครับ มันอร่อยที่ตีนเห็ดนี่แหละครับ โอ้ งาน งาน งานใหญ่อยู่ครับงานเนี้ย ถ้าไม่เสียดายตีนเห็ดนี่ ออกไปนานแล้วครับ โอ้ ยุงก็กัด โอ้ <laughs> ลองดูสิ งัด งัดไม่ขึ้นครับผม ใจเย็นนะครับ ดอกนี้ครับ ออกได้หรือยังจ๊ะ ออกทีเถอะ อืม ออกแล้วครับ กว่าจะออกเล่นเอาหอบเลย โอ้โห ยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับเนี่ย เสียดายมากเลยครับ ไปดูดอกข้างบนครับ ดอกนี้ต้องใจเย็นๆแล้วครับ โอ้โห ไม่เห็นครับ สุดเลย โดนตีไปหนึ่งทีครับ โอ้ อะไรครับนี่ ออกมาละ โอ้โห สวยครับ จะเอาง่ายครับ เนี่ย ง่ายๆเลย สวยครับ ดอกนี้ก็ใหญ่มากครับ โอ้ หลุดละ เป็นยังไงครับ โอ้โห อ้วนๆเลยครับ เมื่อกี้ไม่เห็นครับ ไปเหยียบใส่ครับ ไม่รู้จะหักหรือเปล่านะครับ โอ้โห ยากครับ
Cả nhà.
นึกว่าดอกใหญ่ ดอกเล็กครับ โอเค จุดนี้บอกเลยครับว่าสุดจัดครับผม ดูมือผมกับเห็ดนะครับ ว่าจะใหญ่ขนาดไหน ดูครับ สุดๆครับ แต่ละดอก ใหญ่จริงครับผม บอกคำเดียวครับ ตรงนี้สุดๆครับ แต่ละดอกอบอวบอ้วนๆ เต็มไม้เต็มมือครับ ใหญ่จริง
มันไปก่อนอ่ะ
สวยๆครับ แต่บานแล้วครับดอกนี้ ดอกนี้กำลังโผล่มาครับ ดูใต้นี่อีกดอกหนึ่งครับ อันเนี้ยลึกแน่นอนครับ ถอดไม่ออก เดี๋ยวต้องขุดเอาครับ นี่ต้องตั้งใจเอาครับ เพราะว่าน่าจะลึกครับ
ดินหักไหมถึงนั่นครับ
ดึงขึ้นมา ไม่ลึกเท่าไหร่ครับผม ดูว่าจะลึกแค่ไหนครับ โอ้โห ลึกครับ สวยเลยครับ ก้านเห็ดตัวนี้ ยังไปได้อีกครับ ขยับแล้ว เป็นไงครับ ขอชมหน่อย โอ้ สวยเลยครับผม ไป ดอกสุดท้ายค่ำคืนนี้เรากลับบ้านไปทำกินกันครับ จะว่าดอกสุดท้ายแล้วยังมีความหมานอยู่ครับ ยังมาเจออีกดอกหนึ่งครับ ติดถนนมากเลยนะครับ บอกเลยนะครับ เริ่มขยับแล้วครับผม สวยไหม สวย สวยครับ โอ้โห สวยครับ สวย อ้วนเลยครับผม บายครับ ผลงานค่ำคืนนี้ครับ บอกเลยว่าสุดๆครับผม สุดจริงครับวันนี้ครับ ดอกอ้วนๆเลยครับ สุดๆครับวันนี้เกือบสองโลครับ มีความหมานสุดๆมาก เดี๋ยวทำอะไรเราติดตามรับชมกันต่อไปนะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ